นะครับผมแม่ฮักนำโดยพี่สุอเมริกา พี่เจนเกาหลีนะครับแม่ฮักพยบนะครับ พี่นุ่มพี่พัชชา พี่เจนพี่สุแม่รัฐเยอรมัน แล้วก็เพจแม่นีครอบครัว MK นะครับรวมเป็น 5,800 บาทนะครับขอบคุณหลายเด้อแม่เด้อนะครับผมแล้วก็นี่นะครับกำลังใจจาก กำลังใจบอสนะครับกำลังใจบอสแล้วก็บ้านฮักพอบ้านฮักนะพยบฟินนะครับขอบพระคุณหลายๆครับ แม่ขวัญ แม่ขวัญแม่ค้ำน้องยูรินะครับ แล้วก็ซีแกมแฟมิลี่ขอบคุณซีแกมแฟมิลี่ด้วยเด้อ ขอบคุณพี่ แจมพี่แจมไต้หวันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่าน FC ทุกลูกของในค่ายทุกคนเลยวันนี้เจอกัน EP 52 สนุกสนานแน่นอนบอกเลยว่าคุณจะคุ้มค่าฝากด้วยนะครับผม meeting โตเกียวที่กรุงเทพ 24 สิงหานะครับ
สวัสดีค่ะแม่ติ๊กดอกรักดวงมาลานะคะ วันนี้ขอบคุณมากมายเลย เป็น EP แรกนะคะ ที่แม่ติ๊กนะคะรวมแสดงกับลูกๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ช่อดอกไม้สวยๆจากบ้านฮักดอกรักโตเกียวมิวสิกแล้วก็ขอบคุณสำหรับ รับขวัญแม่พญานะคะ พี่สุอเมริกานะคะ แล้วก็พี่เจนเกาหลี แล้วก็แม่รัฐเยอรมันนะคะ ขอบคุณมาก อันนี้ พี่สาวพอนะคะ บ้านเต้ายูรีนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ support แม่ติ๊กดอกรักดวงมาลาขอบคุณทุกกำลังใจด้วย เจอกัน EP ต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนมาตลอดเวลานะคะ แล้วก็รอบนี้หวังว่าผลงานจะเป็นที่ประทับใจและสนุก FC ทุกคนนะคะ รอบนี้ก็ได้มาลัยด้วยนะคะ ขอบคุณ พี่แดง USA ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่โป๊ตบ้านฮัก บิกกี้แคลรี่และซีแคมนะคะ <laughs> บ้านฮักเกเรกนะคะแล้วก็พี่เฟิร์นที่น่ารักเช่นเคยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับวิเชียรนะครับผมขอบคุณสำหรับมาลัยจากบ้านฮักจากด้อมวิเชียรนะครับพี่นางพังโคนพี่หน่อยนะครับพี่กอข้าว น้องเบียบนะครับพี่หยกเกาหลีพี่เอวอนแล้วก็พี่แก้วนะครับขอบคุณที่ฮักแพงครับบอจิมบอเป่าไปเจอกันที่พี่ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิกค่ะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ร่วมสนับสนุนกันมาเลยนะคะ แล้วก็
ใช่พี่ เรียนตั้งไหนโอ้
อ๋อเห็นตนาบอก แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ร่วมสมทบทำบุญเพื่อส่งแรงใจไปช่วยพี่ๆทหารแนวหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารแล้วก็ บุคคลอพยพแล้วก็คนที่อยู่ชายแดนด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณกำลังใจนะคะจาก แม่ผอทวีสินนะคะ500 บาท ขอบคุณพี่ฮักน้องสแตมอีหลาตาหวานนะคะ แล้วก็ขอบคุณบ้านฮักน้องสแตมนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังขออนุญาตไม่กล่าวทั้งหมดนะคะ เพราะว่าอาจจะใช้เวลานานขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ เจอกัน EP หน้าค่ะ
Mabuhay ฟิลิปปินส์ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะเนาะมาอยู่ใน EP ที่ 51 แล้วนะคะ EP นี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องทางบ้านนะคะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ มาไล่จากพี่แจมไต้หวันเนาะค่ะเนาะเราเอามาให้อยู่หน้าเวทีเลยพี่น้องค่ะ แล้วก็จากบ้านฮักเต้าเมียวเมียว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืม support กันแบบนี้ตลอดไปด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจูนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ ก่อนอื่นนะคะจูนี่ขออนุญาตขอบคุณมาลัยนะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักครูจูนี่นะคะ ขอบคุณมาลัยจากแม่เมย์นะคะ ขอบคุณมาลัยจากพี่สาวบ้านเต้ายูรินะคะ จูนี่ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่ซื้อนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC นะคะที่คอยติดตามทางเพจและก็ Facebook เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณพี่ๆทีมงาน ขอบคุณ FC ที่มาชมวันนี้ แล้วก็ในไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกความรักความห่วงใยค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับผมมื่อนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมบอดบิ๊กพยาบาลฟินแลนด์นะครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับที่มอบให้นะครับลูกหลานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่าทางหน้าเวทีนะครับผมที่ซื้อบัตรจองตัวกันเขามาเบิ่งให้กำลังใจ EP นี้ถือว่าเอาบุญน้ำกันครับพี่น้องนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับช่วยผู้ที่ประสบภัยสงครามในตอนนี้นะครับผมและก็ขอบพระคุณนะครับผมช่อดอกไม้นะครับจากแม่ฮักขอนแก่นนะครับแม่วารีนะครับผมขอบคุณพี่นางพังโคนขอบคุณช่อดอกไม้จากแม่ฮักเกาหลีแม่ยกนะครับผมขอบคุณนะครับพี่แจมไต้หวันนะครับขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องน้ำอุ่นแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่เมย์นะครับผมขอบพระคุณสำหรับกำลังใจด้านหน้าเวทีที่แม่มอบให้นำนะครับผมขอบคุณพี่ๆทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกกรรมทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็น costume นะครับช่างแต่งหน้าช่างทำผมพี่ๆนักดนตรีพี่ๆทีมไหลนะครับขอบคุณทุกกรรมทุกฝ่ายนำเด้อนะครับผมไว้เจอกัน EP หน้านะครับฮักแพงบ่แย่งกันเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับโรงเรียนโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนครับผมที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจใน EP 51 นะครับผมที่ร่วมกันสมทบเพื่อไปช่วยเหลือแถวเขตชายแดนครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ทหารแล้วก็คนที่ประสบภัยสงครามอยู่ในตอนนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับคอยเป็นห่วงแล้วก็คอย support ทุกคนอยู่นะครับผมก็วันนี้อยากจะขอบคุณมาลัยจากพี่ปูเป้ครับผมแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักเตาอ้อนนะครับผมมีแม่กุ้งนะครับแม่ฮักกีแม่แววพี่หนุ่ยพี่แอนนา แม่คิดแล้วก็ร้านหินฟีสโตนครับขอบคุณทุกคนครับที่ยังสนับสนุนพวกเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกยังสนับสนุนแดนเซอร์แล้วก็พี่ๆศิลปินทุกคนด้วยนะครับฝากติดตาม EP ต่อๆไปแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับไว้เจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิกนะครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 51 นะครับผมสีกาหงส์นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอให้กำลังใจพี่น้องตะเข็บชายแดนด้วยนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับผมอุบลราชธานีนะครับ ผมก็ต้องให้กำลังใจนะครับพี่ๆทหารแล้วก็ ผู้ที่ประสบปัญหาอยู่ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะครับ ผมให้สู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักของสกายด้วยละกันครับผมแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากพี่แจมไต้หวันนะครับ ผมก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ผมขอให้ มีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณทีมไลฟ์ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP ที่ 52 สวัสดีครับ
จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่ 51 นี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับผม EP นี้ก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับผมก้องวายุบ่ขอเอาค่าตัวนะครับผมรอบนี้คือไม่ขอเอาค่าตัวแล้วก็จะมอบให้ทางค่ายไปสนับสนุนทาง ทหารนะครับผมแล้วก็คนเรือนนะครับผมที่ประสบภัยนะครับผมทางสนามรบนะครับพี่น้องนะครับมาขอบพระคุณมาลัยวันนี้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะครับผมที่ให้โอกาสก้องมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับผม ด้อมกำลังใจก้องวายุนะครับผมที่ support ก้องวายุมาตั้งแต่ปี42ปีแล้วนะครับผมก็ยังอยู่กับก้องมาโดยตลอดนะครับผมก็ยังเอ็นดูก้องมาโดยตลอดนะครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับและก็ขอบพระคุณนะครับผมบ้านฮัก ครูชินจังก้องวายุนะครับผมขอบพระคุณที่เอ็นดู หมู่ผมสองคนนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์นะครับผมขอบพระคุณพี่ออฟ้านะครับผมที่เป็นพี่สาวที่ น่ารักกับก้องวายุเสมอมานะครับผมปีหนึ่ง12ปีแล้วนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมพี่ออฟ้านะครับแล้วก็พี่จ๊าบนะครับผมได้เซอร์ไพรส์นะครับผมเป็นรองเท้านะครับผมรองเท้านะครับผมขอบพระคุณมากนะครับจังใดก็ฝากติดตาม EP 52 ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีครับน้องวันโตเกียวมิวสิกนะครับผมจบแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 51 นะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับสำหรับแต่ละคนนะครับที่ได้รับบทบาทที่แตกต่างกันไป ทั้งคนที่ได้รับบทบาท อาจจะเคยได้รับหรืออาจจะไม่เคยได้รับนะครับผมแปลกใหม่มากๆนะครับผมแล้วก็ ไม่อยากให้จบเลยนะครับจนจบแล้วนะครับแต่ EP นี้นะครับด้วยความที่ว่าเวลาจำกัดนะครับทุกคนนะครับผมบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็น food support ในวันนี้และเมื่อวานนะครับแล้วก็รวมถึงมาลัยนะครับผมมาลัยจากพี่ๆแม่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเต้าหวานจากพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ยังรักและ support กันทุก EP นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะครับผมสำหรับ EP หน้านะครับบอลก็สัญญานะครับว่าจะทำให้ได้ดีกว่านี้จะทำให้ได้ออกมาให้ได้ดีมากๆกว่านี้นะครับทุกคนก็ต้อง ฝากทุกคนนะครับติดตามผลงานด้วยนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้นะครับจบแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะน้องเจนนี่ซีโฟนะคะวันนี้ต้องกราบนะคะขอบพระคุณนะคะมาลัยนะคะจากพี่โบมาเรียนะคะแล้วก็ แม่แม่ในด้อมบ้านฮักน้องเจนนี่นะคะแล้วก็ขอบคุณ กำลังใจจากน้องหมอนะคะหรือว่าน้องหวานนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคำติชมนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครูกีตาร์โตเกียวมิวสิกนะครับกีตาร์เองก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับแล้วก็ทุกๆความอบอุ่นที่ทุกคนให้มาตลอดนะครับผมวันนี้กีตาร์เองก็ขอขอบพระคุณแอดมินคนเก่งของกีตาร์นะครับจากพี่แอนนาเกาหลีนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักนะครับบ้านฮักเต้าพี่นะครับผมสวยงามมากๆครับขอขอบพระคุณน้าๆจากสวีเดนนะครับที่ให้กำลังใจมาในทุกๆ EP เลยนะครับในช่วงหลังๆมาแล้วก็ขอขอบพระคุณแม่อุบลนะครับผมแล้วก็ขอขอบพระคุณมัมอ้อมหมวกเขียวนะครับ ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับ ก็อยากจะขอขอบพระคุณบัตรทุกใบที่ทุกๆคนอุดหนุนโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็รวมถึงกำลังใจทุกๆกำลังใจที่ทุกคนคอยส่งมอบมาให้กันตลอดนะครับกีตาร์ก็ยังหวังว่าทุกๆคนยังจะรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราแล้วก็ให้การสนับสนุนกับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณ food support จากทุกๆบ้านมากๆนะครับ EP นี้ต้องบอกว่า food support เราเยอะมากๆจริง ๆ ก็ได้กินได้อยู่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างด้วยก็เพราะว่ามีทุกๆคนที่สนับสนุนนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับก็ จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP 51สีกาหงส์นะครับวันนี้ก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่แบบว่า ได้ให้พี่พี่ FC โตเกียวนะครับผมได้ติดตามกันอย่างเช่นที่ทุกคนรู้นะครับผมว่าอาร์ตพี่ชอปเปอร์พี่แม็กซ์นะครับผมก็ได้ปรึกษากับบอสแล้วก็เลือกเส้นทางในการทำตามความฝันของตัวเองนะครับผมก็หวังว่าพี่ๆแม่ๆ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านนะครับผมจะรักและก็สนับสนุนเราในอีกรูปแบบใหม่นะครับผมกับความตั้งใจที่อยากจะผลักดันค่ายเพลงของเรานะครับผมให้เติบโตไปข้างหน้านะครับผมจะได้ว่าโตเกียวมิวสิกโตขึ้นแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกก้าวเล็กๆก้าวหนึงนะครับผมก็อยากให้พี่ๆแม่ๆ FC โตเกียวมิวสิกนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนนะครับผมว่าจ้างงานได้นะครับกับผลงานไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือผลงานของพวกเรา3คนที่จะออกมานะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆขอขอบคุณบอสบิ๊กที่ให้โอกาสของพวกเรานะครับผมวันนี้รู้สึกตื้นตันมากแล้วก็ทั้งบอกบ่ออกแล้วก็บอกบ่เก่งนะครับผมแต่ถ้า FC ทุกคนได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามา หวังว่า FC ทุกคนจะเห็นความตั้งใจแล้วก็ความพยายามนะครับผมอาร์ตพูด ไม่เก่งแต่ แสดงออกนะครับผม ก็ อยากให้พี่ๆแม่ๆนะครับผมทำเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนพวกเราโตเกียวมิวสิกต่อไปนะครับผมฝากเอ็นดูน้องอาร์ตด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ อุ้ยแป๊บนึงนะครับผม ขอขอบคุณนะครับผมมาลัยน้ำใจนะครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับผมจากบ้านฮักน้องเต้าหยีนะครับผมนี่เลยเป็นช่อมาลัยของคอนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่แอปเปิลนะครับผม MP Food นะครับผมขอขอบคุณพี่แอปเปิลมากนะครับผมถ้าพี่แอปเปิลอยู่ในบ้านอยู่ก็ขอขอบคุณมากๆแต่ถ้ายังไม่อยู่นะครับผมก็เข้าบ้านได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจจากแม่ฮักน้องหยีนะครับเป็นช่อดอกไม้สีชมพูมาให้เลยนะครับขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่คอยสนับสนุนนะครับผมน้องอาร์ตหรือน้องหยีนะครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับการเติบโตของพวกเราไปข้างหน้าฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับก็สวัสดีพี่ๆแม่ FC โตเกียวมิวสิกทุกๆคนนะครับก็วันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับก็หวังว่าทุกๆคนนะครับก็ยังจะให้ความรักและก็การสนับสนุนนะครับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแม็กอาร์ตชอปเปอร์นะครับหรือว่าพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือว่าทุกๆคนที่อยู่ในโตเกียวมิวสิกตลอดไปแบบนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้แม็กนะครับว่าจะเป็นบ้านฮักสรวนนะครับหรือว่าเป็นกำลังแรงใจจากหน้าออนไลน์เองหน้าเวทีเองหรือว่าจะเป็นกำลังแรงใจที่ส่งเข้ามาให้แม็กตลอดนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจเลยที่ส่งมอบให้นะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงว่าถึงมื้อนี้พวกเราสิแยกตัวออกไปเฮ็ดโปรเจกต์แต่ยังไงแม็กก็ยังยืนยันว่าพวกเราคือครอบครัวโตเกียวมิวสิกเรายังรักแล้วก็สนับสนุนโตเกียวมิวสิกแล้วก็อยากจะผลักดันให้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับเติบโตไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ขอบคุณบอสแล้วก็ทุกๆคนที่แม็กได้บอกไป ยังไงแล้วก็คือครอบครัวโตเกียวมิวสิกนะครับอยากให้ทุกคนรักแล้วก็ support เราแบบนี้ตลอดไปครับแม็กสัญญาว่าแม็กซิตั้งใจทำงานผลิตผลงานดีๆออกมานะครับ เพื่อที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเราจะได้เติบโตแล้วก็เขาเอิ้นว่า ไปในทางที่มันดีแล้วก็บรรลุจุดสูงสุดบรรลุเป้าหมายของการคำว่าที่เรามาเฮ็ดค่ายเพลงอยู่ตรงนี้หวังว่าทุกคนสิเป็นกำลังใจให้แม็กและก็ทุกๆคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบนกโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับ EP ที่ 51 นะครับผมกับตอนที่มีชื่อว่าซีกาหงนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กที่ให้โอกาสในทุกด้านของผมนะครับผมขอบคุณค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับขอขอบคุณทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนนะครับผมขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทีมแดนเซอร์นะครับผมทุกๆฝ่ายเลยนะครับขอบคุณที่ร่วมกันสร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ครูบิกกี้พี่หลิงด้วยนะครับสำหรับการเขียนบทละครและการกำกับอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมกำลังใจมาลัยนะครับผมจากบ้านฮักคุจิระนะครับผมที่คอยเอ็นดู support เด็กคนนี้มาโดยตลอดนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณการติดตามจาก FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ ขอให้ทุกคนรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับผมฝากโตเกียวมิวสิกและฟุกไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน EP หน้านะครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับคุณแอนกุรุโตเกียวมิวสิกครับผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ EP ที่ 51 นะครับกับสีกาหงครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับบอลบีพีวันฟินแลนด์นะครับที่มอบโอกาสเสมอมานะครับให้มาได้แสดงบนเวทีโตเกียวมิวสิกแห่งนี้นะครับขอบคุณไปยังFC ทุกคนนะครับขอบคุณไปยังมาและนำใจทุกบาทสตางค์ทั้งบ้านเฟซบ้านไลน์เด้อครับผมก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญครับผมคิดเห็นสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างครับผมพบกันใหม่ใน EP ที่ 52 นะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับสิมาพ่อจบอย่าง วันนี้นะครับ EP ที่ 51 สีกาหงส์ครูชินจังต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณทีมงานครูฝึก ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณสุขุสุขคนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักครูชินจังด้วยนะครับ ขอบคุณพี่แตนไต้หวันด้วยนะครับ พี่แจนนะครับ ไต้หวัน แล้วก็ขอบพระคุณมาลัยบ้านฮักครูชินจังก้องวายุนะครับ พี่น้องขอบคุณหลายๆมาไล่เอาลงไปแล้วว่ามันสิได้ส่วนสิได้ท้ายคลิปนะครับ EP นี้นะครับค่าตัวทุกบาททุกสตางค์ครูชินจังไม่ขอรับ ขออนุญาตมอบสมทบกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนและ <laughs> กำลังเดือดร้อนและได้รับผลกระทบครับ ขอบคุณครับ
มาต่อไป มา เร็วเร็ว มามามา
สวัสดีครับผม EP 51 ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอบคุณมาลัยเด้อแม่ขวัญระยองแม่คำน้องยูรินะครับ ผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ บ้านฮักแพงครับ บ้านฮักแพงบ้านฮัก ยูริโตเกียวมิวสิก12นะครับผม แม่เฟิร์น แล้วก็นี่พี่สาวครับผมพี่สาว ฝั่งนี้ ครับ พี่ชนนิพานะครับขอบคุณหลาย ๆเด้อครับนี่ข้างหลังอีก แม่แววเกาหลี แม่ฮักสารคามนะครับ ผมขอบคุณเพื่อนหลาย ๆ เด้อครับ ขอบคุณเพื่อนหลาย ๆ ครับขออนุญาตเช็คก่อนนะครับว่าผมบอก อ๋ออันนี้อีก พี่สาวนะครับ ผมขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ EP 51เป็นจังไดสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมเพราะว่าน้องยูริผิดพลาดนิดนึงนะครับ ผมเกี่ยวกับเพลงกับขออภัยนำนะครับ ผมสิพัฒนาเจ้าของให้ดีขึ้นไปนี้ก็อีกไปก็อีกก็หนีอีกนะครับ ผมก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับขอบคุณครับ
มา
มีใบเสร็จก็ไม่จ่ายนะ ไม่มีค่ะ
สวัสดีครับ น้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะครับทุกคนวันนี้ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จสิ้นภารกิจ EP ที่ 51 นะครับผมอยู่ที่มอจุฬานะครับกับสีกาหงส์นะครับ วันนี้ขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณแม่ๆทุก ๆ คนเลยนะครับ เดี๋ยวขอบคุณโดดมาเลยพี่น้องคนอื่นถ่านะครับเดี๋ยวคลิปมันสียาวเกินไปนะครับเดี๋ยวน้องลีโอขอบคุณไว้ที่ช่องน้องลีโอโตเกียวมิวสิกแล้วนะครับอยู่ที่เพจของน้องลีโอเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาลัยจากแม่ๆนะครับคร่าวๆก็จะมีแม่จากบ้านเฟซบ้านไลน์นะครับแล้วก็มาลัยข้อมือด้วยนะครับตึงๆอันนี้ขอบคุณเต็มๆอยู่ที่ช่องน้องลีโอนะครับเดี๋ยวขอบคุณยาวไปเดี๋ยวผู้เอิญสิทาเดี๋ยวนะครับ เพื่อนกันอันนี้ด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุก ๆ ฝ่ายเลยนะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกๆฝ่ายทุกๆการแสดงทุกๆโชว์ที่เราทำมานะครับขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณพี่ๆทีมงานมากๆเลยนะครับบ๊ายบายจุ๊บก่อนมาจุ๊บก่อน
สวัสดีครับแม่แม่วันนี้จะมา ขอบคุณมาลัยบ้านฮักนะครับวันนี้ก็จะเป็นจากบ้านพลังรักหน้าประตูนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ขอบคุณจาก แม่อีทนะครับแม่อีทแล้วก็สักครู่นะครับแม่อีทแม่แอนแม่น้ำอ้อย แม่พินแม่โปแล้วก็แม่อ้อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นจากซีแกมแฟมิลี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จากแม่แอมมี่นะครับ แล้วก็อันนี้จากแม่ซันขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่ชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกครับยังเป็นชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกนะครับผมก็ ขอบคุณทุกแรง support ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมก็ฝาก แม่ๆทุกคน FC ทุกคนนะครับผมติดตามด้วยนะครับผมไม่ว่าชอปเปอร์จะอยู่ในบริบทไหนก็ตามหัวใจชอปเปอร์ยังเป็นโตเกียวมิวสิกนะครับผมแล้วก็จุดประสงค์ที่อยากจะ ทำตรงนี้ก็คืออยากจะทำให้ทุกคน คนอื่นที่ยังไม่ได้รู้จักโตเกียวมิวสิกอยากให้เขารู้จักโตเกียวมิวสิกมากยิ่งขึ้นนะครับผมในรูปแบบของชอปเปอร์ในทางที่ชอปเปอร์ถนัดนะครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะแล้วก็ สำหรับ EP นี้นะครับผมขอบคุณมาลัยนะครับผมจากด้อมคุณทานตะวันนะครับผมแล้วก็มัมต่างประเทศที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณแม่แจ็คกี้ USA ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยทุกแรง support ขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันมาเสมอขอบคุณที่ยังจับมือกันไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะเหงาจะเศร้าจะอะไรก็ตามนะครับขอบคุณที่ยังจับมือกันและยังเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่นให้กับเด็กคนนี้เสมอนะครับขอบคุณคุณทานตะวันทุกคนรักมากๆแล้วก็รัก FC โตเกียวมิวสิกทุกๆคนนะครับผมฝากติดตามและฝาก support ชอปเปอร์ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ